ดูดิหันมาแล้ว หันมาดูแล้ว เอาแล้ว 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 จับ แล้ว แล้วหันแล้ว เออ นี่ดูสิ โอ้ย เดินล้อกันหนึ่งหนึ่งดู ดูมาดูกล้อง โอ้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 เนาะ เหยียบบอ ไม่ใช่แรงดี เดี๋ยวทีแล้วไว้ใจไม่ได้ไม่ทำเนี่ย เดี๋ยวเราช่วยแม่ยายไปคุณแม่หนังเรื่อง แล้วเขาบอกว่าจริง
เอ้า จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋า สวัสดีจ้า เร็ว ฮะ สวัสดีจ้า อย่าเขินอย่าเขิน สวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพริกแกงจ้า เฮ้ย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 เขินเหรอเขินเหรอ เขินเหรอคะ อืม เดี๋ยวถ่ายรูปให้ย่าดู ให้ปู่ดูนะ เขินเลยค่ะเขินเลยมามาไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน <laughs> ทุจ้าก่อนนี่ สาธุจ้า น้อยหน่อยก่อนน้อยหน่อยพ่อดูเร็ว พ่ออัด
อ่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
พ่ออัดวิดีโอนะไว้ดูเป็นหลักฐานนะว่าน้องร้องนะเวลาอาบน้ำอ่ะ พ่ออัดวิดีโอเป็นหลักฐานนะ ว่าน้องขี้คร้านน้ำเหมือนใครนะ น้องขี้คร้านน้ำเหมือนแม่หรือเปล่านะ
อือหือ
<laughs> ช่วยด้วยย่าเอ๋อน้องพริกแกงขี้เกียจอาบน้ำย่าเอ๋อ พ่ออัดวิดีโอนะให้ย่าดูนะ อืม เดี๋ยวพ่อจะไปไดผมให้ให้ตรง
วู้ฮู้ฮู้ วู้
นะ
วู้
จบแล้ว
ก็ถามประเด็นนะประเด็นเขาก็ตัวละพันก็แล้วแต่ขนาด
นอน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  นอนหลับนะคะ
ไม่เอาไม่เอาดิไอ้โก้บอก บอกแฟนไม่ต้องทำ
นอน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  นอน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 
สามสี่วันเลย
ตัวเมื่อสองวันไม่เสร็จ
ไม่เมื่อก่อนแกรับแค่หกร้อย
นี่นะครับ คนสวย
ค่ะยินดีด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ว้าว
โอเคพอแล้ว พ่อจ๋ากัน อืม อืม พ่อจ๋าก่อน ยืน ยืน
มาเล่นเกมกับโจโจกันเถอะค่ะ มาเล่นเกมกับโจโจกันเถอะค่ะ แมงกระพรุนอยู่ที่ไหนคะ
อืม นี่เมกะพลุนนี่นี่กดนี่
ลองหาอีกที สู้ๆนะคะ แมงกระพรุนอยู่ที่ไหนคะ
อืม
ลองหาอีกที สู้ๆนะคะ แมงกระพรุนอยู่ที่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ เก่งจังเลย
พี่เกกด
ปลาดาวอยู่ที่ไหนคะ
นี่ กดเอานิ้วกดนี่นี่นี่
ถูกต้องค่ะ เก่งจังเลย นกอยู่ที่ไหนคะ
นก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 
ลองหาอีกที สู้ๆนะคะ นก
แมมแมม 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 อ่ะ แมมแมม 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 เอ๊ะ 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 เฮ้ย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 ทำอะไร นี่ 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 เอ๊ะ พี่แกง
นั่นไหนวะ
ปิด พี่แกงอยู่ไหนพี่แกงอยู่ไหน
เอ๊ะเดี๋ยวตั้งท่าด้วย
เอ้ ยปิดอยู่ไหนปิดปิดอยู่ไหนปิดปิดปิดสวัสดีทุกจ้าดิทุกจ้า
ทุกครับ ทุกครับไงทุกครับสองมือเนี่ยทุกครับ
พี่แกงทำได้ไหมทุกจ้าได้ไหม
ทุกครับก้มเด็กก้มเด็ก